ในวันนี้เราก็อยู่กับพี่คาตาคุริในเกม Blox Fruits ซึ่งผมนั้นก็จะมาล่าค่าหัวกันด้วยผลโมจิผลลูกรักของเราในปัจจุบันนะครับคือผมไม่ได้เล่นผลนี้มาหลายอาทิตย์แล้วล่ะอยากจะกลับมาล่าค่าหัวแบบโง่ๆกันดูบ้างนะครับแต่ก่อนที่จะไปล่าค่าหัวกันพี่เคก็จัดการมาสุ่มผลกันก่อนเพื่อเอาเรื่องเอาชัยกันสักหน่อยนะฮะแต่ผลที่เราได้ก็คือผลแสงกากๆนั่นเองแหละครับพี่น้องเดี๋ยวว่ามาค่อยมาล่าด้วยผลแสงก็แล้วกัน <laughs> และในเซิร์ฟนี้มันก็จะเอพอดีนั่นก็คือที่หน้าแมนชั่นมันก็กำลังมีคนกระหน่ำตามบอลกันอยู่เลยพี่แกก็เลยไม่รอช้าผมก็เลยจัดการไปมั่วบ้านงานกับเขาด้วย
The one to fuck with. Now they looking nervously, and I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better. See, I will.
แต่เมื่อสู้ไปสู้มาผมก็ดันเจอเข้ากับผลประตูหน้าสตีนะครับและเนี่ยตอนนั้นพี่แกก็แปลงร่างเป็นพอวีซีพอดีทำให้เราโดน combo one shot จนตายหาไปเลยกากได้เหลือหลายเลยกูเปิดมาก็ตายหาแล้ว เออเรียบร้อยขีดจากนั้นผมก็ได้กลับไปยังลานประลองกันอีกรอบและในรอบนี้ผมก็ได้เจอเข้ากับผลมังกรแล้วเว้ยทำให้เราได้ต้องสู้อย่างกระหน่ำตามบอลกันไปเลย
So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you
แต่แล้วเนี่ยตอนที่พี่แกกำลังจะตายฮาพี่แกก็ได้สอนวิญญาณนับจุงในตำนานบินซิ่งเราขึ้นไปบนฟ้าและมันก็ซุ่นไปเลยล่ะครับพี่น้องครับ แต่แล้วในตอนนั้นเองที่หน้าแมนชั่นมันก็มีนักล่าค่าหัวคนใหม่ๆอีกแล้วล่ะครับทำให้ผมได้ไปกระหน่ำกับพวกพี่แกซึ่งมันก็มีทั้งผล love และก็ผล dark ใช้ดาบคู่กันด้วยและเราก็โดนผล love ตบกระจายกันเลยล่ะฮะ
I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement. A hundred songs, a hundred weeks, didn't change it. Experiments, development, intelligence, and patience. I'll do it all again, cause I never feel complacent. Let's keep the good vibes, positivity.
แต่เมื่อทั้งสองคนตายหาไปแล้วไอ้ผลประตูก็ได้กลับมาหาเราแล้วเว้ยซึ่งบอกเลยล่ะครับว่ามันเป็นผลที่ผมโคตรเกลียดเลยตอนนี้เนี่ยแม่งอยู่ดีๆก็พาเราวาร์ปเข้ามิติและโผล่มาเราก็ตายหาได้งี้เลยล่ะครับจากนั้นผมก็ได้สู้กับพี่แกกันต่อไปแต่เมื่อสู้ไปสู้มาเผ่าของเราก็ดันหมดแต่เผ่าของพี่แกก็ดันมีและเราก็โดนตบจนตายหาไปอีกครั้งเลยแหละครับมึง
Losers, we're all late bloomers, gotta struggle through the sewer.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up.
ไม่เหลือสากเลยกู พี DZee ขยี้ส้นตีนก็ได้ย้ายเซิร์ฟไปย้ายเซิร์ฟมาแล้วเมื่อเข้ามายังเซิร์ฟเซิร์ฟหนึ่งที่เกาะกลางมันก็ได้มีคนมาเปิดรอเราไว้มึงซึ่งพี่แกนั้นก็ได้ใช้ผลสายฟ้าแถมมันก็เล่นบนฟ้ากันด้วยทำให้เรานี่สู้ยากใช้ได้เลยล่ะครับ
Do anything, I don't got a limit. I'ma make my mind up, I'm committed. It might take some time, I take a minute. I won't give up, I don't give in a shit. I do what I want when I wanna do it. Call it a power or call it a gift. I call it persistence or driving some wit.
Uh, I ain't no minute man. Good things take time on a minute, man.
และบอกไว้เลยนะครับว่าถ้าใครอยากล่าค่าหัวแบบไม่ปวดตาต้องแว่นตาออฟตัสแว่นถนอมสายตาชาวเกมเมอร์ที่ใส่แล้วคุณจะล่าค่าหัวเพิ่มขึ้นแบบยาวๆเพราะไม่ต้องปวดตาไงล่ะแถมตอนนี้ออฟตัสก็มีรุ่นใหม่ออกมาคือรุ่น Spitfire Ember ที่ช่วยตัดแสงจากจอได้ถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ บอกเลยล่ะครับว่าผมลองใส่แล้วนี่โคตรสบายเลยเล่นหลายชั่วโมงก็ไม่ปวดตากันเลยล่ะครับและถ้าใช้โค้ด DZee รับส่วนลดไปเลยหนึ่งร้อยบาทของเขาดีจริงๆต้องไปลองแล้วล่ะครับพี่นางและเมื่อสู้ไปสู้มามันก็มีผลน้ำแข็งมาแจมด้วยละเว้ยซึ่งทีแรกผมก็กะว่าจะไม่เปิดเผานะครับคืออยากจะสู้ด้วยฝีมืออะไรเงี้ยเนาะแต่เมื่อโดนรุมกันแล้วพี่แกก็จัดการเปิดเผาจากนั้นเราก็ได้กระหน่ำกันต่อเลย
I work hard, they call it a I work hard so I can go be free. But I don't work for anyone but me.
But it didn't start like that. I was nine to five, didn't feel right, had to get in touch with myself, get my mind back, to figure out what I want in this life that. And I don't regret it, failed a lot, but I learned my lesson. Got new moves, new things, new weapons, and now I finally got direction.
We ain't got no time to be complacent. You only got
ซึ่งตอนนี้เราก็สามารถจัดการผลน้ำแข็งไปได้แล้วหนึ่งคนแต่มันก็ยังมีผลสายฟ้านี่แหละที่แม่งบินแต่บนอากาศอย่างเดียวเลยมึงก็รู้ว่ากูสู้บนอากาศไม่ค่อยได้และผมก็ได้กระหน่ำกับพี่แกแบบนี้ต่อไปอยู่นานมากนะครับนานจนเรานี่รำหน้ามันอย่างแรงแล้วนี่และเมื่ออยู่ที่เกาะกลางมันก็มีคนมาแจมอีกครั้งสองครั้งแต่ผมก็ยังไม่ลดละความพยายามที่จะฆ่าผลสายฟ้าคนนั้นจนในที่สุดมันก็โดน combo one shot ของเราตายหาไปเลย
Let's go. I don't really wanna catch hands, no face off. Everybody know I got plans to take off. Everybody know I got fans, no chase on. I'ma do life like me, no days off. I don't really care what you think about me. Hate filling minds up like a disease, filling me with fight, some life energy, knowing that I'm doing something right. If you hating, I just try to keep my mind real vacant. I
เออว่ากี่ตายโอ่งไปนะพี่แกก็ยังหาคน pvp กันต่อไปเรื่อยๆนะครับจากนั้นผมก็ได้มาที่เกาะเตาและเมื่อเข้าไปยังรังของบอสคาเวนดิสแน่นั้นเราก็ได้เจอเข้ากับคนที่กำลังฆ่าบอสอยู่ด้วยแต่เราก็ไม่สนใจละครับเราก็จัดการเอาค่าหัวจากพี่แกมาเลยและเราก็ค่อยจัดการบอสกันต่อเนาะ <laughs> ฟาร์ม mastery ไปด้วยนิดหนึ่ง
Set them right, working through the lonely nights, worth it on the other side. If you try to make it fast, you won't last. Take a stab, make it fast, face the fast, bust the last. Don't give up, don't look back. You got this, no stopping, no quitting, no stalling, no options.
พี่แกก็ได้วิ่งหาต่อไปเรื่อยๆนะครับและเมื่อเข้ามายังเซิร์ฟเซิร์ฟหนึ่งในเซิร์ฟนี้เราก็ได้เจอเข้ากับผลหิมะแล้วเว้ยซึ่งบอกเลยล่ะครับว่าพี่แกนี่โคตรตึงเลยไม่ตึงได้ปรือค่าหัวเยอะกว่าเราอีกนะทำให้เราได้กระหน่ำตำบอลกับพี่แกอยู่สักพักใหญ่ๆกันเลยล่ะครับ
So don't quit, don't stop, push through it. You got dreams, one life, go do it. Make moves, and prove, keep doing.
A new life, new you, you can choose it.
แต่แล้วเนี่ยตอนที่ผมกำลังจะเผด็จศึกได้มันก็มีผลมังกรมาแจมแล้วเว้ยทำให้ผมไม่สามารถจัดการมันได้เลยล่ะครับจากนั้นผมก็ได้เปลี่ยนเป้าหมายไปจัดการในผลมังกรคนนั้นกันก่อนเลย
I take a minute, I won't give up, I don't give a shit. I do what I want when I wanna do it. Call it a power or call it a gift. I call it persistence or driving some wit. Uh, I ain't no minute man. Good things take time and a minute, man. Give me some time and I'm with it, fam. Now I'm far too far from the beginning, man. I can teach you, but you gotta listen. I got lessons on lessons to give them. Think the masters from open to wishing to thinking
ซึ่งเราก็รู้แล้วนะครับว่าตอนนี้ไอ้ผลมังกรกับไอ้ผลหิมะแม่งมาเป็นเพื่อนกันแน่นอนเลยล่ะครับมึงพอเมื่อผลมังกรนั้นเกิดใหม่แม่งมันก็มารุมเราอีกครั้งแต่ก็ยังดีเลยครับที่เราสามารถจัดการมันไปได้ทั้งสองคนเลย
But I don't work for anyone but me. But it didn't start like that. I was nine to five, didn't feel right, had to get in touch with myself, get my mind back, to figure out what I want in this life that. And I don't regret it, failed a lot, but I learned my lessons. Got new moves, new things, new weapons, and now I finally got direction.
We ain't got no team that we can test it. Going down the life, you don't make a statement. Everything you want, yeah, I'll be waiting. So put your mind away and you could become greatness.
แตกสองไอ้เหี้ยเอ้ยรุมเหรอ <laughs> บ้าแล้วกูเลยแหละจากนั้นเราก็ได้รอมันอีกครั้งนะครับแถมรอบนี้มันก็ได้มาคู่กันแบบสองคนรวดซึ่งทีแรกผมก็พอสู้ได้อยู่แล้วแต่เมื่อสู้ไปสู้มาเผ่าวีซีของเราก็เสือกหมดและถึงแม้ว่าเราจะเป็นเผ่าลามแต่เจอรุมแบบนี้แม่งก็ไปไม่รอดเหมือนกันแหละครับคนหนึ่ง stun คนหนึ่ง damage และกูอินนี่ได้พรือละครับพี่น้องครับ รุมแบบนี้ไม่น่ารักเลยเนอะ
Let's go. I don't really wanna catch hands, no face off. Everybody know I got plans to take off. Everybody know I got bands, no J's on. I'ma do life like me, no days off. I don't really care what you think about me. Hate for the mind, I'm like a disease. Filling me with vice, some life energy, knowing that I'm doing something right. If you hating, I just try to keep my mind real vacant. I took all my time in the basement. I spent half my life in
แตกตายค่ะเทเลยกูจากนั้นผมก็ได้ยืนรอให้เผ่าของมันหมดและเราก็ได้เรียกทีมงานของเรามาด้วยหนึ่งคน <laughs> มึงเจอกูได้อีดอกจากนั้นเมื่อทีมงานของเรามากันแล้วมันก็ได้เวลาที่เราต้องสู้แบบสองต่อสองแล้วละเว้ย
I tell truth, don't need no lies. I don't take, I give and guide. I don't break, I live and fight.
มา
On the chase, I got the sight. Vision goals, I set them right. Working
มาเลยเอาดิ เอาดิฮะ เมื่อกี้มึงรุมกู มาฟิวตัวนี้กูขอ อืมสามทับสามไอ้มะเขือ พวกเราก็ได้กระหน่ำตำบอลต่อไปเรื่อยๆและในที่สุดพวกเราก็สามารถสามทับสามมาได้ทุกๆตัวกันเลยแม่งเมื่อกี้รวมกูตอนนี้แล้ววิ่งหนีหางจุกตูดเลยนะมึง <laughs> มันต้องเล่นแบบนี้ครับมาสองมันก็ต้องเจอสองแล้วครับพี่นางจากนั้นผมก็ได้ย้ายเซิร์ฟหาคน pvp ต่อไปเรื่อยๆและเมื่อเข้ามายังเซิร์ฟเซิร์ฟหนึ่งที่เกาะกลางมันก็ได้มีคนกระหน่ำตำบอลกันอยู่เลยเราก็เลยไปแจมกับพวกมันด้วย
A new life, new you, you could choose it.
และเราก็เพิ่งมารู้นะครับว่าคนที่เราเพิ่งฆ่าไปพวกน้องๆแกก็เป็น เอฟ ซี ตัวน้อยของเรานะครับ I am sorry จักจี้หัวใจนะครับที่ฆ่าไปเนี่ยจากนั้นผมก็ได้โผล่มาที่เกาะเต่าและที่นั่นมันก็มีคนกำลังล่าค่าหัวกันอยู่ด้วยและก็อย่างเดิมเลยล่ะครับนั่นคือเราต้องไปมั่วบ้านงานแล้วเว้ยมึงพี่แกก็เลยมาเปิดพวกมันกันก่อนอีกครั้งเลย
Nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch. Always have a plan to stay tough. This life ahead of
และจากนั้นเจ้า DZee ก็ได้มากระหน่ำตำบอลกันอยู่ที่บอสช้างนรกนะครับและมันก็มีผลพาอยู่หนึ่งคนซึ่งพี่แกก็เล่นสายดาบและมันก็ได้ฟันเราจะเกือบตายห่ากันไปเลยนี้ทำให้ผมจะต้องหนีมาตั้งหลักและเมื่อแปลงร่างเป็นเผ่าวีซีได้แล้วมันก็ได้เวลาที่เราต้องเช็คบิลแล้วเว้ย
Like soldiers, you better wake up for the pay stub or you'll pay up. Don't make love to the game, bruh. Fuck the game up, change up, rearrange stuff to your greatness, famous for the way up. Play the game, bruh.
จากนั้นผมก็ได้วิ่งมาที่หน้าบอสคาเวนดิสและเราก็ดักโจมตีคนคนหนึ่งแหละครับและมันก็โดน one shot เราจนตายห่าไปเลย
You know I'm always honest. There ain't no way I'm ever stopping. I'm always flirting with pain. She
พ่นเสื้อกับพ่นเสื้อเลยครับพี่นางจากนั้นพี่แกก็ย้ายเซิร์ฟเพื่อหาคน pvp กันเหมือนเดิมและเมื่อเข้ามายังเซิร์ฟเซิร์ฟใหม่ผมนั้นก็ได้วิ่งไล่จับคนคนหนึ่งไปแต่มันก็วิ่งหนีเร็วซะเหลือเกินจนเราได้ขี้เกียจตามกันเลยล่ะครับมึงไปไหนของมึงวะเนี่ยแต่แล้วเมื่อเรากลับมายังเกาะกลางมันก็มีคนให้เราล่าค่าหัวอยู่ด้วยแล้วเว้ยแต่พี่แกก็ได้เป็นผลเสือและเราก็จัดการ combo มันจนตายห่าไปเหมือนเดิมเลย
So where is all the positivity? I feel like we all just hate on everything, is killing me. Thoughts build quick, causing different possibilities. Negative thoughts will cause different disabilities. So do better, work hard under pressure.
เรียบร้อย คิดไปเลย
No time, work smart.
พี่แกก็ยังวิ่งหาคน pvp กันต่อไปเหมือนเดิมนะครับและเมื่อกลับมายังเกาะเต่าแล้ว หาขี้ของผมนั้นก็ได้เห็นคนที่ค่ายลูกเสือทำให้ผมนั้นได้ลากพี่แกมาจัดการจะเราได้ค่าหัวมาอีกหนึ่งคนกันเลย <laughs> ฝึก combo ไปในตัวแล้วครับพี่นางแตกไปอีกหนึ่งท่านผู้ชม <laughs> แต่แล้วเมื่อกลับมายังหน้าแมนชั่นดูเหมือนว่าตอนนี้มันก็มีคนแค้นเราแล้วเว้ยแต่คนคนนี้ก็ดันแตกไปอีกหนึ่งคนเหมือนกัน
I'ma get it how I wanna get it, you don't get it. I can do anything, I don't got a limit. I'ma make my mind up, I'm committed. It might take some time, might take a minute. I won't give up, I don't give a shit. I do what I want when I wanna do it. Call it a power or call it a gift. I call it persistence or driving some wit. Uh, I ain't no minute man. Good things take time and I'm in it, man. Give me some time and I'm with it, fam. Now I'm gone too far from the beginning, man.
เรียบร้อย แตกไป ซะ
You, but you gotta listen.
เจ้า DZee ของเราก็ได้ย้ายเซิร์ฟเพื่อหาคน pvp กันต่อไปเหมือนเดิมและแล้วเมื่อเราเข้ามายังเซิร์ฟใหม่ในเซิร์ฟนี้แม่งนัวกันแบบโคตรๆเลยล่ะครับ
Than me.
I work hard, they call it a disease. I work hard so I can go be free. But I don't work for anyone.
ได้มาหนึ่งแก้วซึ่งบอกเลยล่ะครับว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าใครเป็นใครแต่ในเซิร์ฟนี้ที่ผมสังเกตเห็นนั่นคือเกือบทุกคนแม่งใช้เผ่าไซบอร์กเหมือนกันหมดเลยแม่งเซิร์ฟหุ่นยนต์ชัดๆเลยล่ะครับเนี่ยซึ่งในการต่อสู้ครั้งนี้มันก็ไม่มีใครเป็นฝ่ายไหนกันเลยเพราะว่าแม่งแต่ละคนหายไปทางไหนก็จัดการตบคู่ต่อสู้กันเหมือนกันทุกคนเลยล่ะครับแต่แล้วเมื่อตบไปตบมาเรานั้นก็จัดการ double kill เลย ทำไมเซิร์ฟนี้มีแต่ ไอ้นี่วะเนี่ยไซบอร์ก เซิร์ฟหุ่นยนต์ เล่นเกมครับผม โอ้โห อะไรนี่ อะไรนี่
Let's go. Gotta really wanna catch hands, no face off. Everybody know I got plans to take off. Everybody know
แตกสอง <laughs> แต่แค่นี้มันก็ยังไม่หมดความพยายามของเรานะครับคือมันมีคนให้ล่าค่าหัวอีกเยอะแยะกันเลยนี่แต่แล้วเนี่ยตอนที่ผมกำลังจะจัดการไอ้ผลสายฟ้าได้มันนั่นก็เสี่ยงหนีกันแบบโคตรเร็วเลยจนผมไม่ขี้เกียจตามกันเลยอีดากพี่แกก็ได้กลับมารวมกันนำต่อที่หน้าแมนชั่นซึ่งการนัวแบบนี้แหละครับแม่งโคตรชอบเลยยิ่งเล่นผลโมจิด้วยแม่งรวบกันแบบโคตรๆเลยละเมือง
Rhymes on Reddit, they need to feed and damn it, I bet it. I got my eyes on the prize. I tell truth, won't hear no lies. I don't take, I give and guide. I don't break, I live and fight. On the chase, I got the sight. Vision goals, I set them right. Working through the lonely nights, worth it on the other side. If you try to make it fast, it won't last. Take a stab, make it bad, make some fast, bust the lag. Don't give up, don't look back. You got this, don't stop.
เกิดก่อนแล้วกูและแล้วเมื่อสู้ไปสู้มาผมก็สามารถ double kill ได้อีกครั้งหนึ่งด้วย
Mind up, I'm committed. It might take some time, might take a minute. I won't give up, I don't give in this shit.
มาฮะสอง
I do what I want when I wanna do it.
สองสองเลยนะฮะ
Call it a power or call it a gift.
ขอสอง นะฮะ
I call it persistence or driving some wit. Uh,
สองไป เลยห้าสองอีกครั้งหนึ่ง
I ain't no minute man. Good things take time on a minute, man. Give me some time and I'm winning, fam. Now I'm gone too far from the beginning, man. I can teach you, but you gotta listen. I got lessons on lessons to give them. Take the master stroke and the wishing and thinking and driven and cutting the ribbons off.
And they know they don't want it more than me. I work hard, they call it a disease. I work hard so I can go be free. But I don't work for anyone but me.
But it didn't start like that. I was nine to five, didn't feel right, had to get in touch with myself, get my mind back, to figure out what I want in this life that. And I don't regret it, failed a lot, but I learned my lessons. Got new moves, new things, new weapons, and now I finally got direction.
We ain't got no time to be complacent.
แตกอีกหนึ่ง
You only got one life to go make a statement. Everything you want, it'll all be
แตกไปอีกหนึ่ง <laughs> เก็บเรียบนะเซิร์ฟนี้เก็บเรียบ ขึ้นมาแสนกว่าเลยกูและดูเหมือนว่าในเซิร์ฟนี้มันก็ไม่มีใครให้ล่าค่าหัวแล้วนะครับพี่แกก็จัดการย้ายเซิร์ฟใหม่กันอีกทีแล้วเมื่อเข้ามายังเซิร์ฟเซิร์ฟใหม่ที่เกาะกลางมันก็ได้มีคนกำลังตี pirate กันอยู่ด้วยเราก็เลยไปขนำตามบอลกับพวกมันด้วยนะครับแต่เราก็ไม่ได้ตี pirate หรอกเรามาล่าค่าหัวนี่ครับคุณ <laughs> แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกไป จากนั้นพี่แกก็จัดการแบบนี้กันต่อไปนะครับจนเราได้ค่าหัวมาอีกคนสองคนแต่แล้วในตอนนั้นเองเราก็ได้เจอเข้ากับเจ้าโปรหน้าส้นตีนด้วยแล้วเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโปรไอ้เหี้ยโปร โอ้โอ้ล็อกหัวคมคมล็อกหัวคมคมไอ้เหี้ยมามึงโปรเหรอ เฮ้ยโปรโปรมันหลุด combo ได้แบบง่ายๆเลยซึ่งไอ้โปรนี้บอกเลยล่ะครับว่าแม่งโคตรเกลียดพอแม่งมันล็อกหัวแถมใช้ skill อะไรก็ได้ใส่เราและทีแรกผมก็ยังไม่ค่อยเท่าไรหรอกนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ล็อกหัวเราทำให้ผมจัดการล่าค่าหัวต่อไปเรื่อยๆจนได้ค่าหัวมาอีกคนสองคน
Let's go. I don't really wanna catch hands, no face off. Everybody know I got plans to take off. Everybody know I got bands, no J's on. I'ma do life like me, no days off. I don't really care what you think about me.
ได้มาอีกหนึ่งไม่รู้ ใคร
Hate for the minds up like a disease. Filling me with fight, some life energy, knowing that I'm doing something right.
ลาดเข้ามา
If you hating, I just try to keep
แต่แล้วในตอนนั้นแหละไอ้โปรมันก็ได้พุ่งเป้ามาที่เราแล้วครับมั้งและบอกเลยนะครับว่าทำผมนี่หัวร้อนอย่างแรงโอ้ยโอ้ยโปรเหี้ย วิ่งลูกล้อหมุนเร็วชิบหายเฮ้ยโปรไอ้เหี้ยโปร โปรเลยมึงโปรตึงๆมากดูดิดูดิไอ้ยะ ไอ้ยาลังกา ยาลังกาโอ้โหโปรจนกูกดอะไรไม่ได้เลยเหี้ยเอ้ยอือหือโปรครับโปร โอ้มึงดูอ่ะมึงขึ้นมาได้ไงเนี่ยแล้วปัญหาคือโจมตีมันไม่ได้ด้วยมานี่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  เฮ้ยโจมตีมันไม่โดนไอ้เหี้ย ดูดิไอ้เหี้ยเอ้ยวงล้อแม่งขึ้นบนอากาศ มึงดูไอ้ตัวนี้เนี่ยมึงดูดิมึงดูดิมึงดูดิ โอ้มึงขึ้นหัว นี่ด้วยโปรเนี่ยนะ แอดมินครับช่วยผมหน่อยครับ แบนมันกลางอากาศเลยครับ ดูดิมันขึ้นมาได้ไงนี่ ตายกูตายแน่ตายแน่กู ตายแน่กู เออ และด้วยความที่ผมนั้นเอือมระอากับโปรก็เป็นว่าในคลิปนี้ก็ขอพักก็เพียงแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับมาล่าค่าหัวให้ทุกคนได้ชื่นใจอยู่เนาะเดี๋ยวหาว่าผมไม่เล่น Blox Fruits อีกนะครับก็จริงๆผมก็อยากรอมันอัปเดตนั่นแหละแต่อัปเดตนี่ช้ามากเลยเนี่ยรอตั้งนานแล้วและเป็นว่าในคลิปนี้ DZee Gamer ขอลาไปก่อนสวัสดีสวัสดีไปละจุ๊บปัก